รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครโทรมาเนี่ยโอ้ ฮัลโหล ว่าเพื่อพ่อเอกว่าจังใดบอกมาไอ้น้องรัก โอ้ my god กำลังอยากจะตีอยู่พอดีเลยเว้ย โอ้โห นักกอล์ฟจอมเก๋าอย่างเรายังไงมันก็ต้องมีถุงอยู่ท้ายรถอยู่แล้ว เอา ได้เลยจัดมาเลยพร้อมลุยเดี๋ยวจะโทรบอกก้าวมันเองเลย โอเคโอเคนะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวโทรบอกก้าวมัน ฮัลโหลคุณสิบหรือเปล่าครับ อ๋อผมไม่ใช่แล้วครับคุณก้าวแล้วครับ <laughs> คุณก้าวครับวันนี้ว่างไหม โอ้ว่างดีเลยโปรเอกก็ชวนไปตีที่สนามกอล์ฟธัญธานีตรงวงแหวนตะวันออกเลี้ยวเข้าไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะโปรเก้า โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะเว้ยน้องรัก ก็ยังชั่วเลยกำลังคิดเลยว่าไม่รู้จะไปไหนดี <laughs> วีรชัยเอ้ยวีรชัย ละครไม่มีกับเขาเลยผู้จงผู้จัดไม่มีเรียกกับเขาเลย ตีกอล์ฟกับเพื่อนดีกว่าวันนี้ ก็ยังชั่ว
แม่ครับแม่
ว่าไง
จะชวนบอยมาตีกอล์ฟทำไมเนี่ยบอยตีไม่เป็น
โอ้ยตีไปเถอะนะ อุ่นออกกำลังกายมั่ง อย่าบ่นนักเลย ดูสิอ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วแต่ตีตีมันจะได้แข็งแรง หมดแล้วแหละ
ว่าใครอะ
คุณกอบสุขอยู่ในชุดนี้ดูน่ารักนะคะ
จ้า
มา มาเลยมาเลย สายงานไม่เคยเจอกันแต่กอล์ฟเนี่ยเจอกันตลอด